ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ย สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เขาได้ออกระเบียบว่าด้วยการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเขาลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งระเบียบฉบับนี้เนี่ย ก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ก็คือมีผลบังคับใช้แล้วนะครับ ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเหตุผล และรายละเอียดของการออกระเบียบฉบับนี้กันนะครับ เหตุผล ในการออกระเบียบนะครับ เนื่องจากว่าสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขามีการปรับปรุงระเบียบว่าด้วยการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐนะครับ ซึ่งเป็นมาตรการในการควบคุมดูแลในเรื่องของการเรี่ยไรของทางราชการ เพื่อป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ และก็ให้สอดคล้องกับแผนการปฏิรูปประเทศทางด้านการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตและการประพฤติมิชอบ และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต จึงสมควรกำหนดระเบียบดังกล่าวเสียใหม่ เพื่อให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนะครับ ทีนี้ ในรายละเอียดนะครับ ในข้อที่สี่เนี่ย คำจำกัดความในระเบียบนี้ คำว่าการเรี่ยไรนั้น หมายความว่าอย่างไร คำว่าการเรี่ยไรนั้นก็หมายความว่าการเก็บเงินหรือทรัพย์สินโดยขอร้องให้ช่วยออกเงิน หรือทรัพย์สินตามใจสมัคร และก็ให้หมายความรวมถึงการซื้อขายแลกเปลี่ยนชดใช้หรือบริการซึ่งมีการแสดงโดยตรง หรือโดยปริยายว่ามิใช่เป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยน ชดใช้หรือบริการธรรมดา แต่เพื่อรวบรวมเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาทั้งหมดหรือบางส่วนเนี่ยไปใช้ในกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นด้วย นี่คือความหมายของการเรี่ยไร ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทีนี้ต่อมา เรามาดูความจำกัดความของคำว่าการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรกันนะครับ นั้นตรงนี้เนี่ยการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรนั้นหมายความว่า เข้าไปช่วยเหลือโดยมีการมีส่วนร่วมในการจัด ให้มีการเรี่ยไรในฐานะเป็นผู้ร่วมจัดให้มีการเรี่ยไรผู้สนับสนุนหรือกรรมการอนุกรรมการคณะทำงานที่ปรึกษาในฐานะอื่นใดในการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐที่ขออนุมัติจัดให้มีการเรี่ยไรหรือหน่วยงานองค์กรบุคคลหรือนิติบุคคลอื่นใดที่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยโดยอ้อมกับการเรี่ยไรนั้น เพราะฉะนั้นครับนี่คือความหมายของการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรนะครับ ต่อมาคำจำกัดความว่าหน่วยงานของรัฐในระเบียบนี้ หน่วยงานของรัฐนั้นหมายความว่าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและหน่วยงานที่อยู่ในกำกับดูแลของฝ่ายบริหารทั้งในส่วนราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและราชการส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานของรัฐ ที่อยู่ในบังคับของระเบียบนี้นะครับ ต่อมาคำว่าเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็หมายความว่าข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือผู้ปฏิบัติงานอื่นในหน่วยงานของรัฐนะครับนี่คือ คำจำกัดความในข้อที่สี่ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทีนี้เรามาดูในประเด็นต่อมานะครับ ใน มาตราที่หก หน่วยงานของรัฐจะจัดให้มีการเรี่ยไรหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรมิได้ นะครับเว้นเสียแต่เป็นการเรี่ยไรตามข้อสิบเก้า หรือได้รับอนุมัติจากกคร ก็คือคณะกรรมการการเรี่ยไร หรือกครจังหวัด ก็จะมีคณะกรรมการเรี่ยไรในระดับจังหวัด ตรงนี้แล้วแต่กรณีนะครับตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบนี้ เพราะฉะนั้นในข้อหกเนี่ยหน่วยงานของรัฐจะจัดให้มีการเรี่ยไรมิได้นะครับ เว้นแต่เป็นการเรี่ยไรตามข้อสิบเก้าทีนี้ในข้อสิบเก้ามีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็จะต้องได้รับอนุมัติ ตามข้อสิบเก้าหรือ หรือได้รับอนุมัติจากกครนะครับ วรรคต่อมาเนี่ยหน่วยงานของรัฐซึ่งจะต้องได้รับอนุญาตในการเรี่ยไรตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการเรี่ยไรนอกจากจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการเรี่ยไรแล้วเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบนี้ ในกรณีนี้กครอาจกำหนดแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐดังกล่าวให้สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการเรี่ยไรก็ได้นะครับ ข้อเจ็ดให้ผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ควบคุมดูแลให้เจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติตามระเบียบนี้โดยเคร่งครัด ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามระเบียบให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยดำเนินการลงโทษทางวินัยแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้นตามควรแก่กรณี และในกรณีที่ผู้บังคับบัญชาเห็นว่าการกระทำนั้นอาจมีเหตุเกี่ยวข้องกับการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ มีมูลความผิดทางอาญาหรืออาจเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายอื่นให้ผู้บังคับบัญชาแจ้งให้หน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจในเรื่องนั้นพิจารณาดำเนินการต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ข้อเจ็ดเนี่ยก็เน้นย้ำให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยควบคุมให้ปฏิบัติตามระเบียบนี้อย่างเคร่งครัดนะครับถ้าฝ่าฝืนเนี่ยก็ให้ดำเนินการทั้งทางวินัยและทางอาญาด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูในหมวดที่สองกันนะครับเกี่ยวกับคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไร ของหน่วยงานของรัฐนะครับโดยในข้อแปดเนี่ยเขาให้มีคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐ หรือเขาเรียก ตัวย่อนะครับว่ากคร ตรงนี้เป็นในระดับชาตินะครับก็คือจะประกอบไปด้วยรองนายก รัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกรรมการ ผู้แทนจากสำนักนายกรัฐมนตรีผู้แทนกระทรวงกลาโหมผู้แทนผู้แทนกระทรวงการคลังผู้แทนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาผู้แทนกระทรวงมหาดไทยผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งอีกไม่เกินสี่คนเป็นกรรมการและผู้แทนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการและเลขานุการ ต่อมากครหรือคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไร ของหน่วยงานของรัฐเนี่ย จะแต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวนไม่เกินสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการก็ได้ ต่อมาในข้อที่เก้าให้กรรมการซึ่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งเนี่ยมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละสองปี นะครับแล้วก็กรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งก็อาจจะได้รับการแต่งตั้งต่อไปอีกได้นะครับ ทีนี้ เรามาดูในหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้กันนะครับ ในข้อสิบเอ็ดเนี่ยคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรของหน่วยงาน ของรัฐเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจอย่างไรนะครับตรงนี้เป็นคณะกรรมการในระดับชาตินะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือมีหน้าที่ในการพิจารณาเสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีในการแก้ไขปรับปรุงระเบียบนี้ วงเล็บสองกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการในการยื่นคำขออนุมัติให้จัดให้มีการเรี่ยไรหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรตามระเบียบนี้ วงเล็บสามพิจารณาอนุมัติให้หน่วยงานของรัฐที่ประสงค์จะทำการเรี่ยไรหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรในเขตกรุงเทพมหานครหรือในเขตท้องที่เกินหนึ่งจังหวัดจัดให้มีการเรี่ยไรหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ วงเล็บสี่ระงับการเรี่ยไรที่ไม่ได้รับอนุมัติ หรือเพิกถอนการอนุมัติที่อยู่ระหว่างการเรี่ยไรกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่ปฏิบัติตามระเบียบนี้ วงเล็บห้ากำหนดหลักเกณฑ์วิธีการดำเนินการเกี่ยวกับเงินหรือทรัพย์สินที่หน่วยงานของรัฐได้รับมาจากการเรี่ยไรโดยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามระเบียบนี้ วงเล็บหกให้คำปรึกษาแก่หน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐในการปฏิบัติตามระเบียบนี้ วงเล็บเจ็ดมอบหมายให้กครจังหวัดปฏิบัติการอื่นใดตามที่เห็นสมควร วงเล็บแปดตีความและวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้ วงเล็บเก้าปฏิบัติการอื่นใดตามที่ระเบียบนี้กำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่และอำนาจของกครหรือตามที่คณะรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับ วรรคต่อมาเนี่ยเมื่อคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐเนี่ยได้พิจารณาอนุมัติตามวงเล็บสามแล้วให้แจ้งให้สำนักงานตรวจการตรวจเงินแผ่นดินทราบด้วย ในวงเล็บสามคืออะไรเราย้อนมาดูนิดหนึ่งนะครับ วงเล็บสามเพื่อ พิจารณาอนุมัติให้หน่วยงานของรัฐที่ประสงค์จะทำการเรี่ยไรหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรในเขตกรุงเทพมหานครหรือในเขตท้องที่เกินหนึ่งจังหวัดจัดให้มีการเรี่ยไรหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบนี้ตรงนี้ เขา ในวรรคท้ายเนี่ยนะครับให้แจ้งไปยังสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อทราบด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาสำคัญในหมวดที่สามกันนะครับในหมวดที่สาม เกี่ยวกับ คณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรในระดับจังหวัดนะครับตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในหมวดที่สามเนี่ย เขา ข้อสิบห้านะครับ ให้มีกำหนดให้มีคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรจังหวัดในทุกจังหวัด นะครับต้องมีทุกจังหวัดเลยนะครับยกเว้นกรุงเทพมหานครโดยเรียกย่อว่ากครจังหวัด โดยออกนามจังหวัดนั้น นะครับประกอบไปด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการปลัดจังหวัดอัยการจังหวัดซึ่งเป็นหัวหน้าที่ทำการอัยการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศึกษาธิการจังหวัดสรรพากรพื้นที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งอีกไม่เกินสี่คนเป็นกรรมการและหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการกครจังหวัดจะแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจังหวัดจำนวนไม่เกินสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการก็ได้นะครับนี่คือโครงสร้างของคกรกครจังหวัดหรือคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรจังหวัดในทุกจังหวัดนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ย ข้อ สิบหก ให้กครจังหวัดมีหน้าที่ช่วยกคร ในระดับชาติเนี่ยนะครับปฏิบัติการในจังหวัดนั้นโดยให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บหนึ่ง พิจารณาอนุมัติให้หน่วยงานของรัฐที่ประสงค์จะทำการเรี่ยไรหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรภายในเขตจังหวัดจัดให้มีการเรี่ยไรหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้นะครับ วงเล็บสองระงับการเรี่ยไรที่ไม่ได้รับการอนุมัติตามระเบียบนี้ หรือเพิกถอนการอนุมัติที่อยู่ระหว่างการเรี่ยไรในกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่ปฏิบัติตามระเบียบนี้ วงเล็บสาม ปฏิบัติการอื่นใดตามที่ระเบียบนี้กำหนดให้เป็นหน้าที่และอำนาจของกครจังหวัดหรือตามที่กครมอบหมาย เมื่อกครจังหวัดได้พิจารณาอนุมัติตามวงเล็บหนึ่งแล้วเนี่ยก็ให้แจ้งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนั้นและก็รายงานกครเพื่อทราบด้วยนะครับ นี่คืออำนาจหน้าที่ของกครจังหวัดหรือคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรในระดับจังหวัดนะครับทีนี้ในหมวดที่สี่ หลักเกณฑ์ของการเรี่ยไร ข้อ สิบแปด การเรี่ยไรหรือการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรที่กครหรือกครจังหวัด พิจารณาอนุมัติให้ตามข้อหกได้นั้นเนี่ย จะต้องมีลักษณะและวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บหนึ่ง จะต้องเป็นการเรี่ยไรที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ดำเนินการเพื่อประโยชน์แก่หน่วยงานของรัฐนั้น นะครับรัฐหน่วยงานนั้นดำเนินการเพื่อประโยชน์ของหน่วยงานเองนะครับ วงเล็บสองเป็นการเรี่ยไรที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ดำเนินการเพื่อประโยชน์แก่การป้องกันหรือพัฒนาประเทศ วงเล็บสามเป็นการเรี่ยไรที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ดำเนินการเพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือเพื่อสาธารณประโยชน์ วงเล็บสี่เป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรของบุคคลหรือนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการเรี่ยไรแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่กครจังหวัดจะสามารถอนุมัติได้นะครับจะต้องมีลักษณะ ในสี่ข้อนี้นะครับ ต่อมา ในข้อสิบเก้านะครับ การเรี่ยไรหรือการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรดังต่อไปนี้ให้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขออนุมัติกครหรือกครจังหวัดหรือคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรในระดับจังหวัดตามระเบียบว่าด้วยการเรี่ยไรนะครับมีอะไรบ้างที่ ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขออนุญาตนะครับวงเล็บหนึ่งก็คือถ้าเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและก็มีมติคณะรัฐมนตรีให้เรี่ยไรได้ได้ด้วยนะครับ วงเล็บสอง เป็นการเรี่ยไรที่รัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐจำเป็นจะต้องดำเนินการเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายหรือบรรเทาความเสียหายที่เกิดจากสาธารณภัยหรือเหตุการณ์ใดที่สำคัญตรงนี้ทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตนะครับ วงเล็บสามเป็นการเรี่ยไรเพื่อร่วมกันทำบุญเนื่องในโอกาสทอดผ้าพระกฐินพระราชทาน ตรงนี้ทำได้นะครับ วงเล็บสี่เป็นการเรี่ยไร เป็นการเรี่ยไรตามข้อสิบแปดวงเล็บหนึ่ง หรือวงเล็บสามเพื่อให้ได้เงินหรือทรัพย์สินไม่เกินจำนวน เงินหรือมูลค่าตามที่กครกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา การเรี่ยไรตามข้อสิบแปดวงเล็บหนึ่ง และก็วงเล็บสามคืออะไรครับ วงเล็บหนึ่งก็คือเป็นการเรี่ยไรที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ดำเนินการเพื่อประโยชน์แก่หน่วยงานของรัฐนั้นเอง นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะได้รับการยกเว้น นะครับได้รับการยกเว้น ไม่ต้องขออนุมัติกคร นะครับแล้วก็วงเล็บสามเป็นการเรี่ยไรที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ ตรงนี้นะครับ เป็นการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ใน เป็นการเรี่ยไรตามข้อสิบแปดวงเล็บหนึ่งและก็วงเล็บสามนะครับ ก็คือวงเล็บหนึ่งเรี่ยไร หน่วยงานของรัฐดำเนินการเพื่อประโยชน์แก่หน่วยงานนั่นเอง วงเล็บสามเป็นการเรี่ยไรของรัฐเพื่อประโยชน์สาธารณะ ในสองข้อนี้เนี่ย เพื่อให้ได้เงินและทรัพย์สินไม่เกินจำนวนหรือมูลค่าที่กครเขากำหนด และก็ประกาศเอาไว้ในราชกิจจานุเบกษา นะครับตรงนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขออนุมัติจากกครนะครับในข้อสิบเก้านะครับ ต่อมาในข้อวงเล็บห้านะครับเป็นการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไร ตามข้อสิบแปดวงเล็บสี่ นะครับสิบแปดวงเล็บสี่คืออะไรก็คือกรณีที่หน่วยงานของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรของบุคคลนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการเรี่ยไรแล้ว นะครับซึ่งกครเขาได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษายกเว้นให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการได้โดยไม่ต้องขออนุมัติข้อวงเล็บหกนะครับ วงเล็บหกเนี่ย เป็นการ ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นของรัฐที่ได้รับอนุมัติหรือได้รับการยกเว้นในการขออนุมัติตามระเบียบแล้วตรงนี้สามารถกระทำได้นะครับ ต่อมาในข้อยี่สิบ ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐได้รับอนุมัติหรือว่ายกเว้นตามข้อสิบเก้าแล้วเนี่ย ให้จัดให้มีการเรี่ยไรหรือการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรให้หน่วยงานของรัฐ ดำเนินการดังต่อไปนี้ด้วย นะครับเมื่อได้รับ อนุมัติหรือได้รับการยกเว้นให้มีการเรี่ยไรแล้วนะครับหน่วยงานของรัฐจะต้องดำเนินการต่างๆดังต่อไปนี้ มีอะไรบ้างครับวงเล็บหนึ่งก็คือให้กระทำการเรี่ยไรเป็นการทั่วไปโดยจะต้องประกาศหรือเผยแพร่ต่อสาธารณชน วงเล็บสอง กำหนดสถานที่หรือวิธีการที่จะรับเงินหรือทรัพย์สินจากการเรี่ยไร วงเล็บสาม จะต้องออกใบเสร็จหรือหลักฐานการรับเงินหรือทรัพย์สินให้แก่ผู้บริจาคทุกครั้ง เว้นแต่โดยลักษณะแห่งการเรี่ยไรไม่สามารถออกใบเสร็จหรือหลักฐานดังกล่าวได้ นะครับ ก็ให้จัดทำเป็นบัญชีการรับเงินหรือทรัพย์สินนั้นไว้เพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ วงเล็บสี่จัดทำบัญชีการรับจ่ายเงินหรือทรัพย์สินที่ได้จากการเรี่ยไรตามระบบบัญชีของทางราชการภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่สิ้นสุดการเรี่ยไรหรือทุกสามเดือนในกรณีที่เป็นการเรี่ยไรที่กระทำอย่างต่อเนื่องและก็ปิดประกาศโดยเปิดเผยณที่ทำการของหน่วยงานของรัฐที่ได้ทำการเรี่ยไรไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน เพื่อให้บุคคลทั่วไปได้รับทราบและจัดให้มีเอกสารเกี่ยวกับการดำเนินการเรี่ยไรดังกล่าวไว้ณสถานที่ สำหรับประชาชนสามารถใช้ในการค้นหาศึกษาข้อมูลข่าวสารของทางราชการรวมทั้งเผยแพร่ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยงานของรัฐนั้นด้วย วงเล็บห้ารายงานการเงินของการเรี่ยไรพร้อมทั้งส่งบัญชีตามวงเล็บสี่ให้กครหรือกครจังหวัดแล้วแต่กรณีและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัด ภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้จัดทำบัญชีตามวงเล็บสี่แล้วเสร็จ หรือในกรณีที่เป็นการเรี่ยไรที่ได้กระทำอย่างต่อเนื่องให้รายงานการเงินพร้อมทั้งส่งบัญชีดังกล่าวทุกสามเดือนรวมทั้งเผยแพร่ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยงานของรัฐนั้นด้วยนะครับตรงนี้คือ อ ในข้อที่ยี่สิบนะครับ ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐนั้นได้รับอนุมัติหรือได้รับการยกเว้นตามข้อสิบเก้า ให้จัดให้มีการเรี่ยไรหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยเรี่ยไรนะครับจะต้องดำเนินการตาม ในห้าข้อนี้ด้วยนะครับ ต่อมาในข้อยี่สิบเอ็ดในการเรี่ยไรหรือการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรห้ามมิให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการดังต่อไปนี้ อ่าเขามีข้อห้ามอะไรบ้างนะครับ ข้อห้ามก็คือวงเล็บหนึ่งกำหนดประโยชน์ที่ผู้บริจาคหรือบุคคลอื่นจะได้รับซึ่งมิใช่ประโยชน์ที่หน่วยงานของรัฐได้ประกาศเอาไว้ วงเล็บสองกำหนดให้ผู้รับบริจาคต้องบริจาคเงินหรือทรัพย์สินเป็นจำนวนหรือมูลค่าที่แน่นอนเว้นแต่โดยสภาพมีความจำเป็นต้องกำหนดเป็นจำนวนเงินที่แน่นอนเช่นการจำหน่ายบัตรเข้าชมการแสดงหรือบัตรเข้าร่วมการแข่งขันเป็นต้น วงเล็บสามกระทำการใดๆที่เป็นการบังคับให้บุคคลใดทำการเรี่ยไรหรือบริจาคหรือกระทำในลักษณะที่ทำให้บุคคลนั้นต้องตกอยู่ในภาวะจำยอมไม่สามารถปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงที่จะไม่ช่วยทำการเรี่ยไรหรือบริจาคไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม วงเล็บสี่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐออกทำการเรี่ยไรหรือใช้สั่งขอร้องหรือบังคับให้ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบุคคลอื่นออกทำการเรี่ยไรตรงนี้ ตรงนี้ห้ามนะครับห้ามมิให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการเกี่ยวกับการเรี่ยไรในลักษณะต่อไปตามนี้นะครับ ต่อมาในข้อ ยี่สิบสอง เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรของบุคคลหรือนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการเรี่ยไรซึ่งไม่ใช่หน่วยงานของรัฐจะต้องไม่กระทำการดังต่อไปนี้ นะครับมีอะไรบ้างนะครับกรณีที่หน่วยงานของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ข้อห้ามก็คือวงเล็บหนึ่งเนี่ย ใช้หรือแสดงตำแหน่งหน้าที่ให้ปรากฏในการดำเนินการเรี่ยไรไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาด้วยสิ่งพิมพ์ตามกฎหมายว่าด้วยการพิมพ์หรือสื่ออย่างอื่นหรือด้วยวิธีการอื่นใดวงเล็บสองใช้สั่งขอร้องหรือบังคับให้ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบุคคลใดช่วยทำการเรี่ยไรให้หรือกระทำในลักษณะที่ทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบุคคลอื่นนั้นต้องตกอยู่ในภาวะจำยอมไม่สามารถปฏิเสธ หลีกเลี่ยงที่จะไม่ช่วยทำการเรี่ยไรให้ได้นะครับโดยไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม นี่คือข้อห้ามนะครับห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรของบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับที่เขาได้รับอนุญาตแล้วก็ตาม นะครับจะต้องไม่ดำเนินการตามสองข้อนี้นะครับ ทีนี้ในบทเฉพาะกาลนะครับบทเฉพาะกาลข้อ ยี่สิบสามเนี่ยการเรี่ยไรหรือการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรี่ยไรตามระเบียบพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่และก็ดำเนินการไปก่อนที่ระเบียบนี้ใช้บังคับก็ให้ดำเนินการต่อไปนะครับจนกว่าจะแล้วเสร็จ ข้อ ยี่สิบสี่ ให้กครและกครจังหวัดตามระเบียบว่าด้วยการเรี่ยไรพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ ในวันที่ระเบียบนี้มีผลบังคับใช้เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อนจนกว่าจะมีการแต่งตั้งกรรมการซึ่งนายกรัฐมนตรีหรือผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วแต่กรณีตามระเบียบนี้นะครับหรือเขาจะมีการแต่งตั้งชุดใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้น ในทั้งหมดนี้นะครับก็คือสาระ รายละเอียดทั้งหมดนะครับในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเขาประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ มีผลใช้บังคับแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ